ครับหลวงพ่อ ที่ว่าตอนวิปลาสที่หลวงพ่อเทียนให้ว่าต้องมาทวนอารมณ์ดูอารมณ์ครับ ว่าหมายถึงยังไงนะครับตามตัวหนังสือในหนังสือครับ
มันคนที่จะเป็นวิปลาสวิปัสสนูมันโลดโผนนะ
ครับอืม
เอาเป็นเอาตายลืมมืดลืมค่ำเลยมุทะลุดุดัน
อืม
ถ้าเข้าป่าก็จะหลงป่า
อ๋อ ครับ
มันไปยัง ดำดุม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 ไปเลย
อืม
มันไม่มีข้อสังเกตสังกาอะไรของมัน คนที่จะหลงป่าเพราะ มันไม่สังเกตสังกา คนที่จะหลงอารมณ์หรือคนที่จะเป็นวิปลาสเนี่ยมันต้องโอ้ เอาเป็นเอาตายกูจะเหาะได้กูจะบินได้กูจะปาฏิหาริย์แล้วกูอย่างเนี้ย
อ๋อ
มันไปขนาดนั้นนะ ถ้าคนไปนิ่มๆที่จะหลงป่าไม่หลงนะ มันไปเป็นนะ
อ๋อ
สังเกตสังกาเข้าลึกเข้าไปเรื่อยๆเอ้กูมาทางนี้นี่
อ๋อ อ๋อ
กูรู้ทิศรู้ทางนี่คนที่จะหลงป่ามันรู้ทิศรู้ทางอ่ะ
อ๋อ
เข้าถ้ำเหมือนกันคนเข้าเป็นไม่หลงถ้ำ หลวงพ่อหนึ่งจะฉลาดแก้วได้อ่ะ ยังไปจากปากกระบอกถ้ำอ่ะ ถือไปเรื่อยไหลไปเรื่อย เอ้ยฉลาด
อ๋อ
คนที่เป็นวิปัสสนูวิปลาสก็เหมือนกัน เป็นแบบ มันกับหลวงพ่อเทียนว่านะคนกินเหล้าอ่ะ วิปัสสนาวิปัสสนูนะ ลุง พอเถอะลุงจะเมาแล้ว
อืม
กูไม่เมาอ่ะไม่อีกลุงคอทองแดงมาสิ
อืมอืม
ท้าทายก็เลย ที่สุดเขาก็ปล่อยให้เมา
อ๋อ
มาเลียปากเลย มันต้องมีเหตุมีผลพอสมควรบางคนกลัวแล้ว โอ้เป็นแล้ววิปลาสวิปลาสจะเป็นบ้าจะปฏิบัติแล้วพิจารณาวิปัสสนูเป็นสนนะ
อืม
ไปนู่นเลย
อืม
กลัวจะเป็นบ้า
อ๋อ
โอ้มันเลยบ้าแล้วกว่าจะเป็นคนดีมันก็ต้อง มีประสบการณ์
แล้วเมื่อกี้หลวงพ่อที่หลวงพ่อพูดตอนแรกว่า ที่ว่าทวนอารมณ์คือยังไงนะครับที่ตอนเป็นวิปลาส
ทวนอารมณ์นี่อารมณ์นี่นะอารมณ์คู่แรกนะ
ครับ
หลวงพ่อเทียนสอนดี วิปัสสนาทุกสายเลยเขาสอนเรื่องรูปเรื่องนาม
ครับ
เนี่ยรูปนาม โอ้รูป คือวัตถุทุกอย่างเนี่ยวัตถุรูป นามคือจิตใจความรู้สึกใช่ไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่านาม
อืม
ย่อเป็นสองข้างหน้าย่อเป็นสองรูปนามโอ้ย รูปมันทำอะไรยืนเดินนั่งนอนก็เป็นรูปธรรมถ่ายรูปก็ได้เนี่ย ส่วนจิตใจแหละ ถ่ายไม่ได้แล้วรูปไม่มี
อืม
หาไม่เจอเลยอยู่ไหนไม่รู้ เรียกว่ารูปธรรมนามธรรม รูปทุกข์นามทุกข์ ร่างกายมันก็เป็นป่วยเป็นไข้นะ
อืม
มันทุกข์อ่ะปวดหัวปวดท้องโอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยทุกข์หาหมอดิ บางคนก็งมงายพ่นน้ำหมากขากเสลด รดน้ำมนต์น่ะป่วยแล้วมันจะบายแล้วพ่อช่วยด้วย
อืม
งมงายอ่ะ ใช่ รูปทุกข์นามทุกข์รูปโลกนามโลก อนิจจังทุกขังอนัตตาโอ้ เรียกว่าอารมณ์รูปนามพวกนี้เรียกอารมณ์รูปนามเบสิกเบื้องต้น ถ้าทบทวนก็คือโอ้1 2 3 4 5โอ้เบสิกมันนี่ มันก็เลยเห็นอารมณ์
อืม ครับ
ทบทวนนับถอยหน้าถอยหลังเดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้เรียกว่าทบทวนอารมณ์ เพื่อจะไม่หลงอารมณ์
อ๋อ
แต่ถ้าหลงอารมณ์มันก็หลงป่านั่น
อืม
ช่วยด้วยหลงป่าแล้ว ไม่จะไปทางไหนแล้ว
อืม
หลงป่า เคยเข้าป่าคนเดียวหลงป่า สมัยก่อนมาบวชเนี่ยเรามีปืนแก๊ปจะไปยิงนกเนี่ยยิงไปเข้าคนไปเลย เราไม่ได้ดูว่าเขามาทางไหนนะเราจะดูแต่นกอ่ะ ไปเลย
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆดำๆอ่ะ ศพยาวๆแล้วสับต้นไม้ดังบอกเลย
อืม
แต่วันก็จะค่ำ หลงป่าแล้วมาทางไหนไม่รู้เลย คนโง่เข้าป่าไม่ได้ทิศทางอะไรเลย ในที่สุดก็หลงจริงๆจะนอนแต่ที่ยอดไม้ก็ได้นี่วันนี้
อืม
ไม่นอนข้างล่างเสือมาช้างมาจะเหยียบ ในที่สุดก็เลยตั้งใจนะหมุนรอบตัวเอง มันหยุดมันอยู่ทางนี้นะมันก็เราหมุนอะไรกันนั่นเล่นเนี่ย หมุนรอบเนี่ย ไปทางนี้ ไปทางนี้ ตรงมาเลยเห็นตรง ก็ไปเจอทาง เราไปทางนั้นเจอทาง ซ้ายหรือขวาวะ
อืม
นี่ตอนเย็นนี่คนกลับบ้านนะ ไม่คนไม่ไปป่าคนตอนเย็นก็กลับบ้านดูรอยนี่ โอ้รอยเท้าคนไปทางนี้นี่
อ๋อ
ทางขวานี่ แน่นอน
อืม
เด่งเลยถูกจริงๆเราเลือกทางถูกอ่ะ
อ๋อ
จะได้ถูกทางได้ยินเสียงไก่เสียงหมาเห่าไก่ขันเราก็ทางเนี้ย ต้องมีคนแน่นอนนะไก่ป่านี่ไก่บ้านไก่บ้านแน่นอนเสียงอย่างนี้
อืม อืม
สังเกตนะ เขาไปถามเขาก็ถูกจริงๆฉันจะไปที่นั่นที่นี่อยู่ทางไหนอ่ะบอกหน่อยที่นู้นทางนั้นอ่ะ
อืม
ตอนนี้รู้จักทางรู้จักนั่นแล้ว อีก6 กิโล โอ้มาไกลเหมือนกันนะเว้ย
ไกลเหมือนกันนะ
แต่ก็ร้องเพลงได้เพราะมันจะถูกถึง
ครับ
ที่อยู่ของเรา
อ๋อ
มั่นใจ 100% อย่างนี้ ปฏิบัติก็เหมือนกันนะ ถ้าเรามั่นใจ 100% เนี่ยวิปลาสวิปริตไม่มีอ่ะ ถูกทางเนี่ย
อ๋อ
ถึงไม่มีแสงสว่างก็มีดวงจันทร์เป็นเพื่อนอยู่มันก็ส่องให้พอเราเห็นทางอยู่ ดวงนั้นก็ไม่มีเสือแน่นอนคิดอย่างนี้ ร้องเพลงได้เลย นะวิปลาสมันก็คือความเห็นผิดนะ เห็นผิดว่าจะเหาะจะบินจะเป็นผู้พิเศษ เป็นอรหันต์ได้ วิปริตวิปลาส ไม่น่ากลัว ถ้าปฏิบัติเป็นนะเราลบเพื่อนฝูงเวลากินก็กินเวลานอนก็นอน บางคนนะเวลาเพื่อนนอนไม่นอนเพื่อนกินนู้นก็ไม่กินนะ
อืม
ในที่สุดวิปริตวิปลาสเลยเพี้ยนเลย ไม่พักไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่พักอ่ะ เพี้ยนเลยสมองปั่นป่วน
อืม อ๋อ ก็เหมือนว่าแบบอย่าไปอยู่ในหัวอะไรของเราเองเนาะออกมาข้างนอกหน่อยเนาะ
โอ้ใช่ใช่บางคน
ไปอยู่อะไรแปลกๆอยู่คนเดียว
เกิดเสียงแว่วกระซิบใช่ไหม
ครับ
แว่วเสียงคิดคน พูดอยู่ในหัว หรือในหัว
อืม
ได้ยินเสียงใครมาเรียกกูว่า
อืม
มานี่มานี่
อืม
ไปเลย
อืม ครับ
แล้วก็ทีนี้มี เสียงแว่วเสียงกระซิบเสียงบอก ถ้าไปกับมันก็ผิดละ ถ้าไม่ไปเนี่ยก็ยังชั่วถ้าไปกับมันอ่ะกลางคืนก็ไปอ่ะไปไหนไม่รู้อ่ะเขาเรียกให้ไปอ่ะ
อืม
ตามเสียงไป มีเพื่อนคนหนึ่งเขาอยากเป็นอรหันต์นะชื่อมหาลินทอง วันดีคืนดีแกวิ่งออกลูกทุ่งอ่ะวิ่งเลยไม่มีจีวรวิ่ง ทำไมวิ่งมาหา มีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกให้วิ่ง วิ่งตรงไปทางนั้น ไม่รู้เสียงมาจากไหนล่ะวิ่งวิ่งวิ่ง ก็เห็นมา เรื่อยนะ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาปฏิบัติพวกเราเนี่ยแหละกับมหาดิเรก มหาดิเรกแก้อารมณ์ไม่เป็นก็เลย ติดอารมณ์ ก็เกิดเสียงดังที่ว่านะ เขาบอกให้ไปพบกันที่สนามบิน แกก็รีบบอกให้ผัวเนี่ยออกรถถอยรถมาจะไปที่สนามบินตอนนั้นพบมีคนผู้ มีเสียงวิเศษมีเสียงอะไรเสียงทิพย์เสียงธรรมอะไรบอกนั่งไปที่สนามบิน ผัวแกชื่อแก้วแก้วก็ใจเย็นน่ะเดี๋ยวก่อนค่อยไป ถอยรถยังไม่ออกอ่ะ แกรอไม่ไหวแกวิ่งเลย
อืม
ไปก่อนรถแล้ว
อืม
มันรีบวิ่ง พอดีตำรวจเขาผิดสังเกตผู้หญิงเลยมันวิ่งอะไรของมันอ่ะไม่มีอะไรนะกระเป๋าก็ทิ้งทิ้งทำไม วิ่งลั่นจันเลย ตำรวจเลยจับมา ไปส่งโรงพยาบาล ก็ฉีดยาให้นอนหลับ
อืม
ตื่นมาก็ถามเนี่ยบ้านคุณอยู่ที่ไหนมีโทรศัพท์ไหม ก็ทบทวนโอ้ใช่ ก็โทรหา แฟนเขาไปเล่าเขา ในลักษณะนี้แค่นี้นะมันแว่วไปละ หลวงพ่อเทียนบอกอย่าไปตาม มันไปอย่าตามเข้าไป อย่าไปฟังมันปฏิเสธมันเลย มันก็เลยหยุด
อันนี้เราแบบสมมติถ้าเราเหมือนเราก็กลับมารู้สึกตัวนี้ได้ไหม
นั่นน่ะเขาสังเกตดูเสียงอะไรใครบอกไปทำไมมีเหตุผลอะไรอ่ะ
อืม
กูไม่ไปอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยหยุด
ไอ้นี้ฟังดูเหมือนว่าแต่ผมปิดก่อน